ข้อที่ 1 ในการเลือกหัวหน้าห้องของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 1 ซึ่งมีนักเรียนจำนวน 30 คน โดยมีนักเรียนได้รับการเสนอชื่อเป็นหัวหน้าห้อง 3 คน คือ มานพ ปรียาพร และอำพล ปรากฏผลดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 จงเขียนตารางความถี่จำแนกทางเดียว พร้อมทั้งแสดงความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลชุดนี้ ข้อที่ 2 จงหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ ข้อที่ 3 จงสรุปเกี่ยวกับผลที่ได้จากการเลือกหัวหน้าห้องของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้องนี้นะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ สร้างตารางนะคะ นักเรียน ที่ได้รับการเสนอชื่อ เป็นหัวหน้าห้องนะคะ ก็จะมีมานพ ปรียาพร อำพล แล้วก็รวมนะคะ ตรงนี้เป็นความถี่ ตรงนี้เป็นความถี่สัมพัทธ์ สัดส่วน แล้วก็ร้อยละนะคะ มาเริ่มกันที่มานพนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ ต่อไปปรียาพรนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็อำพลนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 นะคะ รวมกันเป็น 30 นะคะ เราก็จะได้เป็นสัดส่วน 12 หารด้วย 30 ก็จะเป็น 0.40 10 หารด้วย 30 ก็จะเป็น 0.33 แล้วก็ 8 หารด้วย 30 ก็จะเป็น 0.27 นะคะ รวมกันเป็น 1 นะคะ คิดเป็นร้อยละก็จะเป็นร้อยละ 40 ร้อยละ 33 แล้วก็ร้อยละ 27 รวมเป็นร้อยละ 100 นะคะ ไปข้อที่ 2 นะคะ ฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือ ก็จะเป็นมานพนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 มานพได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าห้องของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้องนี้ ข้อที่ 2 เจ้าของร้านค้าแห่งหนึ่งได้สำรวจอาชีพของผู้มาใช้บริการที่ร้านจำนวน 60 คน โดยแบ่งตามกลุ่มอาชีพดังนี้ กไก่ ธุรกิจส่วนตัวค้าขาย ขอไข่ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ คอควาย พนักงานบริษัทเอกชน งองู นักเรียน นิสิต นักศึกษา จอจาน อาชีพอื่นๆ ได้ผลสำรวจดังนี้ ตามนี้นะคะ จงเขียนตารางความถี่ พร้อมทั้งแสดงความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลชุดนี้ และสรุปข้อมูลที่ได้จากตารางนะคะ เราก็จะมาเขียนตารางกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นอาชีพ ของ ผู้มาใช้ บริการ ความถี่สัมพัทธ์ สัดส่วน ร้อยละ ตรงนี้จะเป็นธุรกิจ ส่วนตัว ค้าขาย ข้าราชการ พนักงาน รัฐวิสาหกิจ พนักงาน บริษัท เอกชน นักเรียน นิสิต นักศึกษา อาชีพอื่นๆ แล้วก็รวมนะคะ เราก็จะได้เป็น ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจส่วนตัวค้าขายกอไก่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะคะ ต่อไป ขอไข่ ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะ ต่อไป คอควาย พนักงานบริษัทเอกชนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะ ต่อไป งองูนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ 1 2 3 4 5 6 6 นะคะ แล้วก็จอจานอาชีพอื่นๆนะคะ 1 2 3 4 4 นะคะ รวมก็จะเป็น 60 นะคะ สัดส่วน 20 หารด้วย 60 ก็จะเป็น 0.33 15 หารด้วย 60 ก็จะเป็น 0.25 0.25 แล้วก็ 6 หารด้วย 60 ก็จะเป็น 0.10 4 หารด้วย 60 ก็จะเป็น 0.07 รวมกันเป็น 1 นะคะ ร้อยละก็จะเป็น ร้อยละ 33 ร้อยละ 25 ร้อยละ 25 ร้อยละ 10 ร้อยละ 7 แล้วก็ร้อยละ 100 นะคะ จากตาราง ผู้มาใช้ บริการ ร้านค้าแห่งนี้ ประกอบอาชีพ ธุรกิจส่วนตัว ค้าขาย มากที่สุดนะคะ คิดเป็น ร้อยละ 33 ของ ผู้มาใช้ บริการทั้งหมด รองลงมาคือ ข้าราชการ พนักงาน รัฐวิสาหกิจ และ พนักงาน บริษัท เอกชน ซึ่ง คิดเป็น ร้อยละ 25 เท่ากันนะคะ นักเรียน นิสิต นักศึกษา คิดเป็น ร้อยละ 10 ในขณะที่ ผู้ที่มาใช้ บริการ ที่ ประกอบอาชีพอื่นๆ มี จำนวน น้อยที่สุด เพียง ร้อยละ 7 ของ ผู้มาใช้ บริการ ทั้งหมด ข้อที่ 3 จากการสำรวจของหวานที่ชื่นชอบมากที่สุดของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งจำนวน 315 คน โดยให้เลือกของหวานที่ชอบเพียงอย่างเดียวจากของหวาน 3 อย่างได้แก่ ไอศกรีม น้ำแข็งใส และเครป ได้ผลสำรวจดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนที่ชื่นชอบน้ำแข็งใสคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนที่สำรวจทั้งหมด ข้อที่ 2 นักเรียนหญิงที่ชื่นชอบไอศกรีมคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนหญิงที่สำรวจทั้งหมด 3. นักเรียนที่สำรวจชื่นชอบของหวานใดมากที่สุด มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ มีนักเรียน ที่ชื่นชอบ น้ำแข็งใส คิดเป็นร้อยละ ก็จะเป็น 40 บวกกับ 30 นะคะ ส่วนด้วย ทั้งหมด 315 นะคะ แล้วก็คูณด้วย 100 ก็จะประมาณ 22.22 ของ นักเรียน ที่ สำรวจ ทั้งหมดนะคะ ต่อไปข้อ 2 มี นักเรียนหญิง ที่ ชื่นชอบ ไอศกรีม คิดเป็น ร้อยละ ตรงนี้นะคะ 65 ส่วนด้วยนักเรียนหญิงทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็น 65 บวก 30 บวก 70 และข้อคูณด้วย 100 นะคะ มีค่าประมาณ 39.39 ของ นักเรียน หญิง ที่ สำรวจ ทั้งหมด ต่อไป ข้อ 3 นะคะ นักเรียนที่สำรวจชื่นชอบของหวานใดมากที่สุดนะคะ จะเห็นว่าเป็นเครปนะคะ คำตอบเป็น เครปนะคะ ข้อที่ 4 จากการสำรวจความพึงพอใจของผู้ป่วยนอก ที่มีต่อการให้บริการในแผนกอายุรกรรม แผนกศัลยกรรม และแผนกทันตกรรม ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โดยสำรวจจากผู้ป่วยนอกที่มาใช้บริการที่แต่ละแผนกเพียงแผนกเดียวจำนวน 220 คน ได้ผลสำรวจดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ผู้ป่วยนอกที่มีระดับความพึงพอใจมากที่สุด คิดเป็นร้อยละเท่าใดของผู้ป่วยนอกที่สำรวจทั้งหมด ข้อที่ 2 ผู้ป่วยนอกที่มีระดับความพึงพอใจน้อยที่สุด ต่อการให้บริการของแผนกทันตกรรม คิดเป็นร้อยละเท่าใดของผู้ป่วยนอก ที่ใช้บริการแผนกทันตกรรม ที่สำรวจทั้งหมด ข้อที่ 3 นะคะ ถ้าโรงพยาบาลแห่งนี้กำหนดเกณฑ์ไว้ว่า แผนกที่ผู้ป่วยนอกมีระดับความพึงพอใจตั้งแต่พอใจมากขึ้นไป มีจำนวนมากกว่าร้อยละ 70 ของผู้ป่วยนอกที่ใช้บริการที่แผนกนั้น จะได้รับรางวัลแผนกดีเด่น จงพิจารณาว่าแผนกใดบ้างจะได้รับรางวัลนี้ ข้อที่ 1 นะคะ ผู้ป่วยนอก ที่มีระดับความพึงพอใจมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ ตรงนี้นะคะ 96 ส่วนด้วย 220 แล้วก็คูณด้วย 100 นะคะ มีค่าประมาณ 43.64 ของผู้ป่วยนอก ที่สำรวจทั้งหมดนะคะ ต่อไปข้อ 2 ผู้ป่วยนอก ที่มีระดับความพึงพอใจน้อยที่สุด ต่อการให้บริการของแผนกทันตกรรม คิดเป็นร้อยละ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 2 ส่วนด้วย 80 คูณด้วย 100 มีค่าเท่ากับ 2.5 ของผู้ป่วยนอก ที่ใช้บริการแผนกทันตกรรมนะคะ ที่สำรวจทั้งหมด ต่อไปข้อ 3 นะคะ เราก็จะเขียนตารางนะคะ ตรงนี้เป็นแผนกนะคะ ตรงนี้เป็น ร้อยละ ของ ผู้ป่วยนอก ที่มี ระดับ ความพึงพอใจ ตั้งแต่ พอใจมาก ขึ้นไป ใน แต่ละแผนก แผนก อายุรกรรม แผนก ศัลยกรรม แผนก ทันตกรรม แผนกอายุรกรรมนะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ 22 บวก 50 ส่วนด้วย 100 แล้วก็ คูณด้วย 100 ก็จะเท่ากับ 72 นะคะ ต่อไป แผนกศัลยกรรมนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 10 บวก 20 ส่วนด้วย 40 คูณด้วย 100 ก็จะเท่ากับ 75 นะคะ ต่อไปแผนกทันตกรรมนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 18 บวก 26 ส่วนด้วย 80 คูณด้วย 100 ก็จะได้เท่ากับ 55 นะคะ ดังนั้น แผนก อายุรกรรม และ แผนก ศัลยกรรม จะ ได้รับ รางวัล แผนกดีเด่น